ตัวแบก ไอ ดี แล้วตัวไหนล่ะที่จะเป็นตัวหน้าครับอ่าโอเค คือทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ก่อนโอเคเอารูป อี เอ็กซ์ ให้ดูกันทั้งหมดคร่าวๆนะครับคือเนื่องจากว่าตอนเนี้ยคุณเห็น อี เอ็กซ์ ทั้งหมดที่มีไหม ตัวไหนที่แม่งเล่นได้บ้าง อ่านี่คือคำถามมีไหม คำว่าเล่นได้ของผมต้องนิยามเพิ่มเดี๋ยวกลัวว่าจะเข้าใจกันไม่ชัดนะเล่นได้ในที่นี้คือการไต่แรงเท่านั้นนะครับไต่แรงคือแบบขึ้นแรงสูงเท่านั้นอะ ในเนี้ยที่ผมให้ดูตอนเนี้ยไม่มีเลยยกเว้นคิสรุอันนี้คือ อี เอ็กซ์ เท่านั้นนะโอเค ตัวอันดับต่อมาที่ผมจ้องนะครับก็คือในส่วนของริวคุกิวฟูจิโทระแต่ฟูจิโทระก็ยังไม่สุดนะบอกก่อนนะแค่ไต่แรงได้ใน patch นี้นะครับแล้วก็บูโน่ เออมีแค่สี่ตัวเท่ากับว่า อี เอ็กซ์ ทั้งหมดที่มีอ่ะแม่งคือจบหมดเลยใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับอ่ะเดี๋ยวมีคนถามอ้าวเดี๋ยวอย่างก่อนหน้านี้แอดบอกว่าเอ้ยรุจิมันเล่นได้ไม่ใช่หรอนี่ไงผมเลยนิยามคำว่าเล่นได้ตรงนี้แล้วไงเล่นได้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคไหมเล่นได้ไต่แรงคือไม่ไหว สายไต่แรงคือไม่ไหวเอาบอกก่อนยังไงก็ไม่ไหวบูโน่ดีกว่าส่วนถ้าสายขึ้นแรง เอส เอส เฉยๆก็คือเล่นได้เนี่ยคือสัตว์สารผม อันนี้คือได้แค่ขึ้น เอส เอส เพื่อเอากิจกรรมอะไรแค่นั้นพออันนี้คือได้ จบเท่านี้นะดังนั้นหมายความว่าอ้าวแล้วต่อจากนี้ตัวอะไรที่มันจะไปต่อล่ะเอาล่ะทีนี้มันเป็นคำถามผมก็เลยจะมาตอบให้แต่บอกก่อนนะ ที่เหลือมันต้องเป็นการคาดการณ์และเดานะเพราะเราไม่รู้ได้แล้วเราจะเอาอะไรที่มาคาดการณ์ได้ล่ะโอเคขอบอกก่อนว่านี่คือคำตอบจากอ่าเรียกว่าจะสถิติก็ไม่ได้ด้วยเพราะแต่ละปีมันไม่เหมือนกันโอเคผมขอย้อนไปปีก่อนหน้านั้น แม่ใหญ่ไคโดโซโล แม่ใหญ่ไคโดโซโลนะฟังดีๆนะโอเคนะ พอมากลางปีนะครับเอ่อยามาโตะไฮบริดเนาะแล้วก็คิดรอแล้วก็นิกะดังนั้นเนี่ยในปีนั้นเนี่ยตัวที่อยู่ยาวสุดก็คือนิกะตัวที่หก ปีก่อนหน้านั้นอ่ะปีก่อนหน้านั้นขอสรุปเลยนะก็คือแชงตัวสุดท้ายเหมือนกันถ้าเราเอาตามสถิตินี้อ่าตัวที่หกเหมือนกันตัวสุดท้ายของปีอ่ะ แปลว่าตัวที่หกต้อง meta เสมออ่าแล้วมาปีที่แล้วแชงขาวกูโดนเละเลยตอนเนี้ยโอเคไหมอ่าพอมาหนึ่งปีเนี่ยแชงเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเละเลยไอโบก็เละ ดังนั้นเนี่ยผมเลยสถิติเมื่อกี้ที่คุยอ่ะมันคือสถิติของเก่า <coughs> ซึ่งตอนเนี้ยเราตอบไม่ได้เลยครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวถ้าตามสถิติเดิมแชงขาวอ่ะก็ต้องเหมือนกันสิเปล่าเลยตัวที่เล่นได้ยาวกว่าคือตัวที่ห้าเฉยเลยวะ อ้าว แล้วสรุปยังไงอ่ะนั่นไง นั่นไงคือปัญหาละและไม่จบเพียงแค่นี้นะในช่วงปีของแม่ใหญ่ผมสรุปก่อนมันไม่ได้มีแค่แม่ใหญ่เว้ย เอ้ยมันไม่ได้มีแค่ลูฟี่แม่ใหญ่ก็เล่นได้ เออสองตัวเลยปีนั้นน่ะสองตัวเลยอ่ามันเล่นได้ทั้งคู่เลยครับเอ้ยหรือว่าปีนี้มันแชงวะปีแม่ใหญ่แชงป่าวะจำผิด เฮ้ยถูกแล้วนิกะถูกแล้วอ่ะเอาว่าแม่ใหญ่มาอยู่มาหนึ่งปีแล้วกันที่ผมจำได้นะที่เหลือขอขออภัยด้วยแม่ใหญ่อยู่มาหนึ่งปีแชงเนี่ยอยู่มาปีหนึ่งโอเคป่ะนิกะก็อยู่มาได้ประมาณปีหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่มันอยู่แค่ตัวแรกกับตัวท้ายสุดเออไอตัวระหว่างกลางอะแม่งหายเรียบเลยและยิ่งอย่างตัวยามาโตะไฮบีตัวที่สี่ก็คือจบแต่แต่แล้วนะน้องงูตัวสี่เหมือนกันอ้าวแต่อยู่มาเกือบปี อ้าวอยู่นานกว่าซะงั้นดังนั้นถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมเลยอยากบอกก่อนว่ามันไม่มีสถิติอะไรที่เราจะสามารถจับจ้องได้เลยครับถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราจะต้องดูอ่ะมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือเทรดของตัวละครนั้นๆเท่านั้นเลยดังนั้นเนี่ยเราจะคุยในส่วนของเทรดและตัวละครที่เราจะสามารถคาดการณ์ได้ เท่านั้นเลยมันเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่สุ่มคิสรุนั่นเองครับอ่าทำไมก่อนเนื่องจากว่าคิสรุณตอนนี้เราเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมหากคิสรุโดดลงหัวลงคุซันในตอนที่มีน้ำแข็ง มันจะติดแช่แข็งและโดน damage หลังจากนั้นคุซันสามารถใช้ skill หนึ่งเพื่อสามารถฆ่าได้เลย ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะมันสามารถทำได้เคลียร์นะเคลียร์นะอ่ะดังนั้นเนี่ยเราเห็นมาอยู่แล้วแววแววแววเราเห็นมาละแล้วสายโล่หรือสายวิ่งเนี่ยมีแค่ลดความเสียหายมันก็จะเล่นได้แหละ ชัดเจนนะดังนั้นเนี่ยไอคิสรุมาโอเคเห็นแน่นอนอยู่ละแต่ที่เหลือเราก็ต้องไปลุ้นว่าไอตัวที่ห้าเนี่ยโดนตัวที่หกตบยับยับหรือไม่ถ้าโดนยับยับท่านั้นที่ตัวที่ห้าเป็นตัวฆ่าคิสรุเป็นหลักนะ เอาใหม่นะคิสรุคือตัวสี่ตัวห้ามาตบ ถูกไหมแล้วทีนี้เราต้องไปลุ้นว่าตัวที่หกมันมาตบตัวที่ห้ายับไหมหรืออาจจะตบทั้งสี่และห้าเลยก็ได้ อ่าโอเคไหมตรงนี้ให้เข้าใจก่อนเพราะส่วนใหญ่ตัวหลังๆอ่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคิสรุจะตบตัวท้ายไม่ได้ด้วยนะประเด็นนั้นก็ยังมีด้วยนะถ้าเกิดว่าเราจะต้องดูที่เทรดตัวละครนั้นๆเท่านั้นเลยอ่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงดังนั้นขอกลับมาที่รุจิทำไมมันถึงรอด หนึ่งแม่งเปลี่ยนวิ่งสลับหมัด อันนี้คือประเด็นแรกอันนี้คือเท่าเท่าที่ผมจับได้นะสองเอ่อมีในส่วนของโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายโดยไม่โดยไม่สนเดฟ อ่าตรงเนี้ยแล้วลดความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โคตรเยอะและไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยบวกกับโซออนอีกสิบห้าเท่ากับหกสิบห้าครับ ยังไม่รวมพวกแพ้สีนะอ่าต่อนะต่อนะดังนั้นสีแดงมันเลยแพ้หนักไงมันแล้วตีเบามากเนาะ อ่าอันดับต่อมาทุกครั้งที่โจมตีเสือกเด้งเลือดด้วย ไอเนี่ยมันเลยเป็นไฮไลท์เห็นปะเนี่ยคือไฮไลท์ของมันและยังไม่จบเพียงเท่านั้นทุกครั้งที่โดนสถานะ เสือกเด้งเลือดอีกอ่า คือแบบอะไรวะเนี่ยเนี่ยเด้งเลือดเอ่อเนี่ยจากอะไรวะมันโดนสถานะแล้วมันเด้งเลือดอยู่ไหนวะ ปึ๊บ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  อ้าวกูหาไม่เจอซะงั้น หาไม่เจออะ เอาเป็นว่าโดนสถานะเราเด้งเลือดแล้วกันเออนี่แหละคือมันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันมีดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะครบเพราะว่า patch มีสถานะมันก็รับมือได้พอ patch ไม่มีสถานะแม่งก็เสือกย่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะเออแล้วแล้วมันค่อนข้างที่จะครบอ่ะเออในตัวของมันอ่ะตีเด้งเลือดมีโดนสถานะอ่ะเด้งเลือดแต่ถ้าโดนแล้วมันอะไรนะอ่ามันก็ย่นแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีเห็นนะคือมันมันต้องเป็น trait แบบประมาณเนี้ยเออมันถึงจะไปได้อ่ะชัดเจนป่ะเนี่ยเท่ากับว่ามันต้องเป็นประมาณนี้อ่ะผมยกตัวอย่างกลัวไม่เห็นภาพเนาะ ขอเป็นเซตโต้เลย เอายังไงให้แม่งเล่นได้แบบขั้นต่ำปีนึงอ่ะอ่าอันนี้คือขั้นต่ำปีนึงนะ วงเล็บเลยอันนี้คือสิ่งที่ต้องมี damage ต้องมาละ damage ต้องมาอาจจะมาได้อยู่สองกรณีหนึ่งเพิ่มโจมตีที่ตัวมันทุกครั้งที่โจมตีเด้งสาม สาม สาม สามเรื่อยๆหรืออาจจะทุกครั้งที่โดนตีเด้งอะได้หมดและมีอีก ผู้กินผลไม้ปีศาจเอามาละจากสามสิบ ห้าสิบเลยไหม เนี่ยมาละมาละแล้วก็เมื่ออยู่ธงอาจจะลดความเสียหายสามสิบและใช้ skill ที่หนึ่งตรงเนี้ยเสริมแกร่งเมื่อไหร่ เอาไปเลยอีกห้าสิบเท่ากับแปดสิบ อันเนี้ยมันถึงจะจะอยู่ได้แต่ทีเนี้ยผมก็มีวงเล็บอีกไอ้พวกแนวมีสถานะเสริมแกร่งแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ไม่ได้ในตอนที่โดนลบครับถ้าหากเซตโต้มาโซโลก็กลับ ชัดเจนป่ะ อ่าเห็นป่ะมันมันจะมีในจุดนี้เอ้ยถ้าเรานึกได้เฮ้ยไม่ถ้าโดนตัวลบ buff ล่ะจบเลยใช่นั่นแหละใช่นี่ไงนี่ไงมันเลยเป็น scope ที่ผมจะสามารถบอกเพื่อนๆได้ดังนั้นไอ้ตัวที่มันจะเป็น meta ได้ยาวหรือไม่ยาวอ่ะขั้นต่ำคุณต้องเอาสถานะออกไปก่อน ออกไปเลยเพราะแผ่นไหนถ้าโดนมึงจบ ที่เหลือแค่ลุ้นว่ามาเมื่อไหร่แค่นั้นเองเหมือนกับไอโบอ่ะ มีสถานะใช่ไหมโดนปุ๊บจบเลยใช่ป่ะนั่นแหละแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุก patch ที่มันจะลบสถานะได้หรอกผมเชื่อแบบนั้นนะเดี๋ยว patch ล้างสถานะมา patch ไม่ล้างเดี๋ยวมันก็ต้องมามันจะสลับกันเรื่อยๆครับเนี่ยเนี่ยมันเลยเอาให้เห็นกันภาพชัดเจนนะแต่ตัวละครที่มันจะมาหลังจากนี้มีใครบ้างหนวดดำมีไหมเสริมแกร่ง ไม่มีเนาะคูมะล่ะ เออก็ไม่น่ามีนะ นิกะล่ะ ก็ไม่มีอีกอะ เซตเทิลล่ะเอออันนี้มีหรือไม่มีก็ได้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เซตเทิลคือไม่รู้แต่สามตัวแรกอะไม่มีแน่ๆเห็นป่ะแล้วมาอีกสองตัวมันต้องมาหนึ่งในสี่เท่ากับว่าเป็นไปได้ว่า สองในสี่เนี้ยคือมันต้องมาเออแล้วถ้ามันมาถ้าไม่มีสถานะโอเคที่เหลือเราก็ต้องไปดู trait ไงว่ามันจะเป็นยังไงเอ้ยตัวแบกไอดีมันจะต้องเป็นหน้าตาประมาณไหนอ่ะยกตัวอย่างอีกสมมุติแชงถ้าวันนี้เอา เอ่ออะไรนะสถานะออกผมไอฮาคีมันอะเอาออกไปเลยอ่าถ้าแชงเอาแชงเอาฮาคีออกปุ๊บ มันก็จะอยู่ได้แล้วไงแบบเช่นอยู่ธงเมื่อไหร่มาละเห็นนะอยู่ธงเมื่อไหร่เอาก็นั่นไงมาแล้วคล้ายๆตัวฟี่อ่ะ คล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ก็นั่นแหละมันโดนเด้งออกธงได้แล้วได้ก็พอจะเข้าใจได้เนาะเกมมันออกแบบมาเป็นเป็นเอ่อประมาณนี้นั่นเองนะ โอเคคลิปนี้ผมไม่น่าจะมีคำตอบที่ดีให้ได้แต่ส่วนที่เหลือเนี่ย เกมมันจะ buff แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นพร้อมกันเนาะ แล้วก็จะได้เห็นได้ว่าตัวไหนมันน่าจะไปได้ต่อ ไม่น่าไปต่อ หรืออะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ จะใช้ได้นานยาวไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้คำตอบดีๆคงไม่คงไม่มีให้นะ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องไปดูว่า อี เอ็กซ์ ตัวนั้นอ่ะจะเป็นยังไง แต่ที่ผมตอบให้ได้คือคิซารุไม่ไม่น่าใช่ เนี่ยคือคำตอบที่ให้ได้นะตอนนี้นะ คิซารุไม่ใช่ ที่แบบจะเล่นแบบเป็นปีเลยอ่ะ ไม่ได้ เพราะผมมองว่าเดี๋ยวสายหมัดตัวใหม่มันมาน่าน่าจะดีกว่านี้ด้วยตอนเจ็ดปีอ่ะผมเลยมองว่ามันอาจจะไม่ไปก็ได้นะ มีสิทธิ์สูงแล้วกันที่มันจะไม่ไปสำหรับตัวคิซารุนะ เพราะว่าเราเห็นจุดบอดมันอยู่แล้ว อันเนี้ยมันค่อนข้างชัดถูกป่ะจุดบอดเราเห็นค่อนข้างแบบชัดแบบชัดเลยอ่ะเออเราเห็นกันชัดเจนเช่นโดนตัดเลือดเอามาละเห็นไหมโดนตัดเลือดคือแทบตายทั้งเป็นแล้วนะชัดเจนป่ะเออหรือว่าแบบโดนสถานะแบบคุซันอ่ะอันนี้ก็มาละโดนสายโล่หรือสายวิ่งที่ลดความเสียหายเยอะๆอันนี้ก็ตีไม่เข้าละเห็นไหมมันมีแบบหลายอย่างมากอะที่ให้เราเห็นแต่ก็นั่นแหละอย่างน้อยมันก็ยังโดดลงหัวได้ก็เลยจบไปนะครับที่มันจะรอดไม่รอดเพราะ skill นี้แหละโดดลงหัวได้รอดหรือไม่รอดมีแค่นี้เลยนะที่เหลือไม่มีแล้วนะเออก็นั่นแหละเดี๋ยวเราก็ค่อยไปลุ้นพร้อมกันแล้วกันนะครับว่าตัวหน้าจะเป็นยังไงตัวว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมชี้เป้าให้อีกทีนึงว่าตัวไหนน่าจะไปได้หรือไม่ได้แล้วต้องขอโทษด้วยสำหรับคนไม่พอใจคำตอบสำหรับคิซารุนะผมมองว่าแค่เทรดโตมันอะไปไม่ได้แต่มันไปได้เพราะการ warp ลงหัวเพื่อเพื่อช่วยวิ่งแต่เล่นดีที่สุดคือวิ่งต้องเอาด้วยตัวมันเองได้เพราะเราไม่รู้ว่าเพื่อนในทีมจะเล่นยังไง <laughs> นั่นคือคำตอบคำตอบเหมือนตัวเซโต้คุณเก่งให้ตายสุดท้ายเพื่อนมายืนในธงด้วยคุณก็จบหลักการเดียวกันครับคุณไม่สามารถไปหวังพึ่งเพื่อนได้สำหรับเกมนี้นั่นเอง